ช่วงนี้ก็จะเป็นการเข้าสู่พิธีในเรื่องของการจัดประชุมชี้แจงดำเนินงานเทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐานตามโครงการยกระดับการศึกษาประชาชนจบม.6 ใน 8 เดือนค่ะ
สืบเนื่องจากการที่รัฐบาล ได้กำหนดนโยบายการจัดการศึกษาเพื่อสร้างโอกาสในการศึกษาอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกันและกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดเป็นนโยบายที่จะขับเคลื่อนนะคะเพื่อยกระดับการศึกษาของประชาชนให้จบมัธยมศึกษาตอนปลายม.6 ภายใน 8 เดือนอย่างมีคุณภาพซึ่ง สำนักงานกศน.เป็นผู้ดำเนินการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ และได้มีการจัดเปิดตัวโครงการอย่างเป็นทางการไปแล้วเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม พ.ศ. 2555 นะคะ
นโยบายของรัฐบาลที่เสนอต่อรัฐสภา ที่ผ่านมา เพื่อให้เกิด เร่งรัดในการ ให้การศึกษาของประเทศชาติ มีระดับการศึกษาที่สูงขึ้น ตอนนี้ประเทศไทยค่าเฉลี่ยทั้งประเทศเนี่ย 8.2 ปี ถ้าคิดไป เฉลี่ยทั้งประเทศก็คือจบม.2 นะครับ แต่เป้าหมายณวันนี้นี่ทุกคนต้องจบม.6 ทุกคน แต่บังเอิญว่าประเทศไทยเรายังมีคนที่ยังไม่จบอยู่ถึง 18 ล้านคน ซึ่งไม่ใช่หน้าที่ใครก็คือหน้าที่ของกศน.หน้าที่ขององค์กรที่รับผิดชอบจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สร้างนวัตกรรมใหม่ในการจัดการศึกษาให้กับประชาชน โดยเฉพาะมากำหนดเป็น 9 วิชา พาร์ทชั้น นะครับ เพราะว่าทางรัฐบาลนั้นได้ ประกาศต่อรัฐสภา ว่าจะ มีการเทียบระดับ โดยไม่มีระดับชั้น เป้าหมายที่เราได้รับผิดชอบจากรัฐบาลมา 150,000 คน ที่จะต้องเข้าสู่ระบบเทียบระดับม.6 8 เดือน นะครับ ฉะนั้น นวัตกรรมใหม่ที่เกิดขึ้น ที่ต้องสอบ 9 วิชาที่เรากำหนดพวกคุณหลายท่านก็พอเข้าใจแล้วมี 9 วิชาอะไรบ้าง นะครับ แต่ใน 9 วิชานั้นเนี่ย นะครับ ก็เป็น 9 วิชาที่เป็นวิถีชีวิตการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เป็นวิชาที่เป็นพื้นฐานของคนที่จะ เกิดมาเป็นคน สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นมีความสุขนะครับ ตรงนี้ก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ผมมองว่ากศน.โชคดีแล้ว รัฐบาลเสนอนโยบายขึ้นมา ถ้าเรื่องเทียบม.6 8 เดือนไม่มีกลุ่มอื่นทำได้หรอกนอกจากกศน.เท่านั้นในประเทศไทย เหมือนกับต่างประเทศ คุณจะจบอะไรมาก็แล้วแต่ถ้าคุณจะไปเรียนต่อในประเทศเขา คุณต้องไปเทียบไปสอบวัดระดับความรู้ว่าคุณอยู่ระดับที่เท่าไหร่ แล้วคุณจะไปเรียนต่อตรงไหนอย่างไรอีกทีหนึ่ง วันนี้กศน.มาเป็นหน่วยงานหลักในการที่จะบอกว่าคนในประเทศไทยมีความรู้เทียบเท่าม.6 หรือยัง วันนี้เป็นหน่วยงานที่เราต้อง ชื่นชมทางรัฐบาลชื่นชมดร.บุญทันดอกไทยสงฆ์ นะฮะที่ได้มาช่วยกันให้เรามี เนื้อหาวิชาทั้ง9วิชาเนี่ย เพื่อที่จะเทียบให้ความรู้กับประชาชนนะครับผ่านกี่วิชาตกกี่วิชาให้ครูที่ปรึกษาไปติวหลังจากสอบเสร็จ แล้วปีเดือนที่8คุณมาสอบครั้งอีก1ครั้ง แล้วคุณครบ9วิชาคุณก็ จบไป คุณไม่ครบ คุณก็ซ่อมไป รักษาสภาพไป เมื่อไหร่ที่มีการเปิดสอบคุณก็มาสอบได้ นะครับก็ขอทำความเข้าใจตรงนี้นะครับว่านี่คือหลักเกณฑ์กติกาใหม่ แต่วันนี้นวัตกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นที่กศน.ได้เปลี่ยนแปลงก็คือไม่มีมศ3พอจบป.6 ปั๊บเทียบระดับได้ม.6 เลยเนี่ย นะกว่าจะได้กฎกระทรวงมาเนี่ยใช้เวลานานพอสมควรนะตั้งแต่รัฐบาลเข้ามาเนี่ย1 ปี เพิ่งได้กฎกระทรวง แต่กว่าจะได้มานี่ ไม่รู้จะชี้แจงกี่ครั้งประมาณ4 ครั้งนะฮะแล้วก็อธิบายให้ท่านเห็นด้วยว่า เรามองว่า นโยบายม.6 8 เดือนเป็นนโยบายที่ดี คนมาเป็นอธิบดีก็ต้องสนองนโยบายของรัฐบาล ผมก็พยายามชี้แจงจนมีผู้หลักผู้ใหญ่ได้เข้าใจกันทุกท่าน แล้วก็ได้แก้กฎกระทรวงให้เรา เหตุผลก็คือเขาก็ ต่อรอง ให้เราเพิ่มจาก18 ปีเป็น20 ปี ต่อรองให้เรามีสทศมาวัดผล 20% เราก็ยอมท่าน แล้วผมก็บอกกับทาง กฤษฎีกาว่า ทางสำนักงานกศน.ไม่ขัดข้องจะปรับเป็น20 ปีก็ปรับจะปรับเป็นสทศมาวัดผลด้วยก็ปรับ คุณภาพจะมียังไง พอผมเริ่มอธิบายว่า9วิชาเนี่ยต้องผ่าน 70% ปฏิบัติ 30 ทฤษฎี 70 แล้วก็มีการวัดผลประเมินผลโดยผอ.กศน.จังหวัดเป็นคนรับผิดชอบสอบไม่ใช่ผอ.อำเภอที่เป็นคนเทียบระดับเป็นคนสอบ ก็อธิบาย ให้หลักการพอสมควรจนทางกฤษฎีกาเนี่ย ยอม
เพราะเราคือกศน.เพราะเราคือพลังผลักดันการศึกษา
ที่จะให้เรา
พัฒนาวิถีชีวิตสังคมท้องถิ่นไทย มุ่งทำงานไม่หวั่นไม่ท้อ ได้เพียงแค่รอสักวันได้เจอสิ่งที่หวัง ที่ได้เห็นชีวิต ที่ล้มลงลุกขึ้นสู้ต่อไป